สวัสดีครับทุกคนพบกันกับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอหลวงพ่อเดิม เป็นมีดควาญช้าง สวยงามมากนะครับ เป็น ด้าม งา ฝักไม้เป็นมีดยุคโบราณเลย ซึ่งงาเนี่ยนะครับทุกคนเป็นงาที่ใหญ่มาก เป็นงาทั้งกิ่งเลยนะครับ ความยาวด้ามรวมฝักเขาจะอยู่ที่ 18 นิ้ว เฉพาะใบอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ ใครที่กำลังมองหามีดควาญช้างเล่มใหญ่ๆ ความยาวเยอะๆนะครับ แนะนำเล่มนี้นะครับ สวยงามมากเลย มีดเล่มนี้เก่าแก่เข้มขลังเป็นมีดที่สร้างให้กับ ตระกูลคนร่ำรวยตระกูลหนึ่งเมื่อสมัยอดีตกาลนะครับ แล้วก็ได้มาตกทอดมาถึงผม ผมก็สะสมไว้สักระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาชมความงดงามภายในกันนะครับ ข้างในนะครับก็จะ มีใบมีดที่สวยงามอยู่แบบนี้ ความสวยงามของมีดเล่มนี้ก็คือว่า เป็นมีดที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ คำว่ามีดเฉพาะก็คือการจัดสร้างเนี่ยจะสร้างน้อยแล้วก็ ไม่ค่อยที่จะมีรูปร่างหรือรูปแบบลักษณะที่เหมือนกับ มีดที่สร้างให้กับชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเท่าไหร่ นี่นะครับ อย่างเล่มนี้ก็จะเป็น ลวดลายโบราณแล้วก็มีดเนี่ย ดูก็รู้นะครับว่าผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะทุกคนจะเห็นร่องรอย การ ล่อนของ ตัวใบมีดนะครับ ก็คือว่าเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาพอสมควร เป็นมีดที่มีประสบการณ์สูงนะครับ แล้วก็เหล็กของเขาที่มีลักษณะสีดำๆแบบนี้ เขาเรียกว่าเหล็กอาถรรพ์นะครับ คำว่าเหล็กอาถรรพ์ก็คือเหล็กที่มีมวลสารต่างจากเหล็กชนิดอื่นๆ หรือมีมวลสารมากกว่าเหล็ก แบบอื่นในการที่นำมาหลอมแล้วก็ตีขึ้นเป็นรูปมีดเนี่ยนะครับ ปกติแล้ว มีดหมอของหลวงพ่อเดิมก็จะมี ส่วนผสมของแร่ศักดิ์สิทธิ์ เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเหล็กอาถรรพ์เนี่ย จะต้องมีส่วนผสมที่เข้มข้นมากกว่านั้นอีก เช่นอะไรบ้าง ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ ว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมจัดเป็นวัตถุมงคล นะครับ เป็นวัตถุมงคลก็จริง แต่ก็ คำว่าวัตถุมงคลนะครับ การ ส่วนประกอบต่างๆบางทีชื่ออาจจะไม่เป็นมงคลสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเหล็กซึ่งเป็นเหล็กอาถรรพ์นี้นะครับก็จะมีส่วนประกอบของตะปูสังควานอนนะครับมีเหล็กน้ำพีแล้วก็จะมีเพิ่มเติมในเรื่องของตะปูโลงศพนะครับตะแกรงเผาผี บาดพระแตก มีพวก เงินนะครับมีพวกนาคหรือแม้แต่ทองคำร่วมผสมอยู่ด้วย แล้วก็จะมีพวกระฆังเก่าจากโบสถ์นะครับระฆังที่พระท่านตีอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ระฆังชำรุดเขาก็นำมาบดบดบดแล้วก็ หลอมรวมกันกับวัตถุหรือ มวลสารชนิดอื่นๆเพื่อขึ้นรูปมีดแบบนี้ขึ้นมาเขาจะเรียกว่าเป็น เหล็กอาถรรพ์นะครับก็คือว่าจะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันกับ เหล็กชนิดอื่นๆที่นำขึ้นรูปมีดหรือมีความแตกต่างจากมีดเล่มอื่นๆในการหลอมรวมและสะสมมวลสารนั่นเองนะครับคือว่าจะมีความเข้มข้นกว่ากันเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นนะครับทุกคน ถ้าใครที่ต้องการความเข้มขลังความเก่าๆและความที่ไม่เหมือนใคร ของ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็อยากจะแนะนำเล่มนี้เลยนะครับ เป็นมีดควานช้างด้วยนะ ราคาก็ตามคุณภาพตามความหายากนะครับทุกท่านใครอยากรู้ราคาอยากทราบราคาเดี๋ยวโทรมาสอบถามกันได้ ถึงแม้ว่าส่วนผสมที่ผมกล่าวไปข้างต้นอาจจะมีพวก ตะปูลงศพตะแกรงเผาผีหรืออะไรก็ตามที่บางคนบอกอุ๊ยทำไมถึงดูน่ากลัวจังเลยแล้วแบบนี้จะเรียกว่าวัตถุมงคลได้ไหม ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ระดับหลวงพ่อเดิมนะครับระดับแห่งเทพเจ้าเมืองศรีแควถ้าท่านจะ นำอะไรมาหล่อรวมหรือผสมมวลสารอะไรเข้าไปเนี่ย ท่านต้องมีวิธีจัดการหรือวิธีปลุกเสกให้เป็นวัตถุมงคลสายขาวที่ดีได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับเช่าหาได้แบบสบายใจไม่ต้องกลัวอาถรรพ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะนี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมมีดหมอที่ลงอาคมด้วยพระเกจิปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ใช่ของหมอผีนะครับเป็นของพระเกจิครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นนะครับบูชาได้สบายใจพุทธคุณดีเข้มขลังเหมือนกันหมดทุกเล่มนะครับ อันนี้แต่ว่าอันเนี้ยที่ว่านำมาเสนอก็คือว่าเผื่อใครที่ต้องการอยากจะสะสมพวก rare item ต่างๆหรือลักษณะของมีดที่ไม่ค่อยพบเจอมากนัก เนี่ยนะครับก็เลยนำมาให้ทุกคนได้ดูกัน คือ ผมก็จะพยายามหาวัตถุมงคลของพระเกจิดังๆนะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกคนที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลได้ ชมกัน เผื่อบางคนเห็นแล้วโอ้แบบมีมีดแล้วอย่างเงี้ยมีดาบแล้ว แต่อยากได้มีดควาญช้างที่ ลักษณะแปลกๆบ้าง ผมก็จะหามาให้อย่างเล่มนี้นะครับ ถ้าเป็นควานช้างปกติก็อาจจะเป็นด้ามเขาเรียกว่าอะไรเป็นด้ามไม้เนาะด้ามไม้ฝักไม้ ก็ไม่ค่อยเจอด้ามที่จะเป็นด้ามงานะครับ และงาของผมคือเป็นงาทั้งกิ่ง งานี่เท่ากับแขนได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ความเข้มขลังสวยงามหายากเนี่ย มีดเล่มนี้เต็มร้อยอยู่แล้ว ก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ รีวิวก็จะยากนิดนึง เหมือนจะมีรอยจานที่บริเวณด้ามด้วยนะครับ อันนี้คือลืมบอกไปนะครับว่า บริเวณกั่นของเขาเนี่ย ที่มีตรงนี้นะครับเป็น บางคนสงสัยว่าเป็นเงินหรือเปล่าจริงๆเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสโบราณ มีดเล่มนี้อายุก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับทุกคนได้มาจากครอบครัวเก่าแก่ตระกูลหนึ่ง ตระกูลดังของจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับ เป็นมีดประจำตระกูลเขา รู้สึกว่าจะผ่านการทำน้ำมนต์มาโชกโชนนะ ใครที่อยากได้มีดแบบเนี้ย มีดแบบ เก่าๆเดิมๆนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่ไม่ค่อยพบเจอได้ ง่ายนักนะครับ ก็จะแนะนำมีดแบบนี้นะครับ คือ พกพาเนี่ยพกพาไม่ได้หรอกครับทุกคน แต่สิ่งที่ แนะนำก็คือว่าให้นำไปเก็บไว้ในห้องพระหรือว่า เก็บไว้ ที่บนหิ้งพระก็ได้นะครับ ก็จะนำความโชคดีนำความเป็นสิริมงคลมาให้กับผู้เป็นเจ้าของและก็สมาชิกในบ้านนะครับ ป้องกันแรงผีแรงคนปกป้องคุ้มครองได้ครอบจักรวาลสรรพคุณครอบจักรวาลนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิม เดี๋ยวมาชมที่ฝักกันนะครับ ขออนุญาตเปิดแฟลชช่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นหน้าฝนแสงไม่ค่อยมีเลย ฝักไม้เขาก็เป็นฝักเก่าๆเดิมๆนะครับ สวยเหมือนกันไม้ค่อนข้างเบา แล้วก็จะมี เส้นเงิน รัดไว้ที่ฝักให้ด้วย เส้นเงินนี้ก็ เก่าๆเดิมๆมาตั้งแต่ ที่ได้มาเริ่มแรกแล้วนะครับ คือเป็นเส้นที่มากับมีดตั้งแต่แรกเริ่มเลย สวยงามครับ สวยงามคุณภาพดี สรรพคุณครอบจักรวาล มีดหมอหลวงพ่อเดิมเทพเจ้าแห่งเมืองสีแควนะครับ เป็น rare item นะครับ เล่มนี้หายากเก่าแก่สวยงาม พบเจอน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะ โดยเฉพาะนักสะสมทั้งหลาย ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมทั้งหลายนะครับ โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 064-721-0959 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์ และก็ขอฝากเบอร์สำรองไว้ด้วย ที่เบอร์ 0981165214 นะครับ ใครที่โทรเบอร์ต้นไม่ติดก็โทรเบอร์สำรองนะครับ โทรเบอร์หลักไม่ติดเดี๋ยวโทรเบอร์สำรองมาคุยกันได้เลยนะครับ ติดต่อได้ทั้ง2เบอร์ แล้วก็ติดต่อได้ที่ทางไลน์ด้วย เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สวยงามมากนะครับ ร่องรอยก็ด้วยความเป็นมีดยุคโบราณนะครับ ร่องรอยอะไรคือ การตอกลวดลายลักษณะก็จะ ไม่ได้เข้มข้นเท่ากับมีดยุคกลางๆหรือยุคปลายๆนะครับ เพราะว่า คือและอีกอย่างหนึ่งเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาเยอะครับ ร่องรอยนะครับอักขระก็เริ่มร่อนหายไปแล้วนะ ก็คงไว้เห็นเป็น นิดๆหน่อยๆบนตัวมีดนะครับ แต่ก็สวยงามเช่นเดียวกัน มีดเล่มนี้ขนาดค่อนข้างใหญ่รีวิวค่อนข้างยากนะครับ ก็ถ้า ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมชัดๆ เดี๋ยวโทรมาสอบถามกันได้ที่ LINE แอดเนาะ นี่ปิดแฟลชให้ดู สวยงามเข้มขลังหายากครับ มีสร้างเฉพาะให้กับคนใหญ่คนโตที่นครสวรรค์นะครับ ใครอยากได้ ใครอยากเป็นเจ้าของมีดควาญช้างเล่มนี้ โทรมาสอบถามราคากันได้ครับ ครับ สุดท้ายนี้อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมก็ ขอกราบขอบพระคุณทุก กำลังใจทุก คอมเมนต์ทุกยอดไลค์และการกด Subscribe ติดตามนะครับ ผมมีกำลังใจ มากขึ้นเยอะเลยนะครับ คือเป็นช่องเล็กๆแล้วได้รับ การสนับสนุนที่ดีจากทุกท่านต้องกราบขอบพระคุณจริงๆครับ ขอให้อยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะครับ แล้วผมจะนำวัตถุมงคล อื่นๆ วัตถุมงคล ใหม่ๆนะครับ ของ พระเกจิทั่วฟ้า ทั่ว น่านฟ้าเมืองไทยมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ